เรามาต่อกันที่วาระ สองจุดสอง นะคะ ก็จะเป็นการบ้านที่ทุกคนต้องทำก็คือการกรอกแบบฟอร์มการควบคุมภายในระดับหน่วยงานนะคะ ก็คือระดับสสกค่ะ ก็จะเป็นแบบปคแบบติดตามปคห้านะคะ ตรงชื่อแบบฟอร์มต่างๆ ก็ทางกตนได้เสนอไปแล้วขออนุญาตข้ามนะคะ ตรงการดำเนินงานเดี๋ยวขอสรุปสุดท้ายเดี๋ยวทุกท่านลืมว่าจะต้องส่งตอนไหนนะคะ ก็มาดูองค์ประกอบของแบบติดตามปคห้าแล้วก็แบบปคห้าย่อยจะหน้าตาเหมือนกันนะคะ ต่างกันแค่ชื่อฟอร์มว่าปคห้าแบบติดตามปคห้าเฉยๆหรือว่ามีคำว่าย่อยมาด้วย ถ้ามันมีคำว่าย่อยก็หมายถึงว่ามันเป็นการทำระดับสำนักศูนย์กลางนะคะ ไม่ใช่ระดับสสกทีนี้องค์ประกอบทางกตนก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง ทีนี้ทางกพลเนี่ยก็ได้มีการจัดทำแบบฟอร์มไว้ท่านแล้วนะคะ ส่งไปใน ลิงก์ ลิงก์เอกสารเข้าร่วมประชุมนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบติดตามปคห้า ซึ่งทุกท่านก็เคยได้รายงานมาแล้วนะคะสำหรับรอบหกเดือน อันนี้ก็จะเป็นสำหรับรอบสิบสองเดือนค่ะ ข้อมูลที่ทุกอยากให้ทุกท่านใส่เพิ่มเติมก็คือตรงที่เป็นไฮไลท์สีเหลืองว่าท่านเนี่ยมีวิธีการติดตาม ติดตามจากเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ ติดตามยังไงก็ขอให้เจ้าของหน่วยงานช่วยระบุหน่อยนะคะว่าท่านใช้เครื่องมืออะไรในการติดตาม ให้เขาจัดทำรายงานหรือว่าเป็นการรายงาน ตัวต่อตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงสรุปผลการประเมินถ้ามีการดำเนินการเพิ่มเติมก็ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมมา แล้วก็ในประเด็นเรื่องของข้อคิดเห็นเนี่ยค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านช่วยเติมหน่อยค่ะว่า หลังจากที่ได้มีการควบคุมแล้วเนี่ย ท่านมีความคิดเห็นว่าการควบคุมที่มีเครื่องมือควบคุมที่ท่านใช้เนี่ย มีความเหมาะสมเพียงพอหรือไม่ ถ้ามีความเหมาะสมเนี่ยมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมไหมว่าถ้าเราทำอย่างนี้เพิ่มขึ้นนะการควบคุมจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น หรือว่าถ้าท่านเห็นว่าการควบคุมเนี่ยมันยังไม่เพียงพอนะมันยังขาดประเด็นนี้ประเด็นนี้ก็ใส่เข้ามาค่ะ ก็จะเป็นตรงส่วนข้อคิดเห็นที่ขออยากให้ทุกท่านช่วยเพิ่มเติม ทีนี้เราก็ได้จัดทำฟอร์มไว้แล้วนะคะสำหรับให้ทุกท่านทุกหน่วยงานเนี่ยค่ะเพิ่มเติมข้อมูล สำหรับวาระนี้นะคะก็คือเสนอที่ที่ประชุมนะคะเพื่อ เตรียมตัวจะทำแบบติดตามปคห้าระดับสำนักงานนะคะ ซึ่งทางกพลก็จะจัดทำหนังสือเป็นทางการ ให้ท่านจัดทำแล้วก็จัดส่งโดยกำหนดระยะเวลาให้ทราบต่อไปค่ะ จึงเสนอที่ประชุมเพื่อโปรดทราบค่ะ มีคำถามไหมคะ มีข้อข้อคำถามอะไรไหมคะ ยกมือเลยค่ะ ยกมือเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีเด็กเดินไมค์ไม่ให้ค่ะ เลือกได้อยากได้ผู้หญิงผู้ชายเดินไมค์ให้ค่ะ ทางซูมมีคำถามไหมคะ ทางเขตทางเขตเข้าใจใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวเราต้องมีการปรับปรุงข้อมูลแล้วก็เพิ่มข้อมูลใส่เข้ามาให้เราค่ะ
ค่ะขออนุญาตค่ะพี่หน่องคะ
ค่ะขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ
อย่าง ค่ะค่ะเอ่ออย่างกรณีเขตที่เคยรายงานไปก่อนหน้านี้อะค่ะบางส่วนที่ดำเนินการควบคุมไอ ควบคุมภายในไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ มันจะมีกระทบอะไรกับภาพรวมของสสกใหญ่ไหมคะ
สำหรับแบบติดตามอันนี้เรายังทำของชุดใหญ่อยู่ยังไม่มีผลกระทบค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะก็คือดูเฉพาะของภาพรวมก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ อัน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องขวัญแน่เลย
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบติดตามปคใหญ่ของสสกนะคะ แล้วก็ทางฝ่ายเลขาเนี่ยก็ได้จัดทำแบบติดตามปคห้าย่อยของแต่ละหน่วยงานให้ด้วยแล้วค่ะในลิงก์เอกสารที่ส่งไปให้นะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ แบบติดตามปคห้าย่อยสำหรับวาระถัดไปเลยนะคะ อ๋อมีข้อสังเกตนิดนึงในการจัดทำแบบปคอะค่ะ ถ้าสามารถจับคู่กันได้ค่ะ ก็อยากให้มันอยู่ในแถวเดียวกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราจับคู่ความเสี่ยง แล้วก็การควบคุมภายในอะเราก็จะเห็นได้ว่าไอ้ความเสี่ยงที่เรามีอยู่อะเราได้มีการจัดการควบคุมที่เหมาะสมแล้ว เพราะบางอันตอนเราวิเคราะห์เนี่ยเราค้นพบว่าคุณมีความเสี่ยงอยู่นะ แต่ควบคุมภายในที่คุณใส่เข้ามา มันยังไม่ครอบคลุมความเสี่ยงนี้ ถ้าเราสามารถจัดระเบียบให้มันอยู่ในแถวเดียวกันได้เนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนค่ะ ในวาระก็จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่ามันควรจะต้องใส่ยังไง หรือสุดท้ายถ้าท่านทำมาเดี๋ยวทางฝ่ายเลขาก็จะจัดระเบียบให้อีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อความสะดวกในการตรวจสอบข้อมูลนะคะ สำหรับเทคนิคอีกนิดนึงค่ะ ลืมลืม อันนี้เวลาเราติดตามไม่ว่าจะเป็นแบบปคใหญ่หรือแบบปคย่อยนะคะ ตรงช่องวิธีการติดตามเนี่ย มันจะมีครั้งเดียวสำหรับหนึ่งภารกิจ ก็คือในภารกิจนั้นนะท่านมีวิธีการติดตามอะไรยังไงก็เขียนครอบคลุมมาเลย ส่วนสรุปผลการประเมินเนี่ยก็จะเป็นว่าท่านดำเนินการอะไรบ้างก็จะคลุมไปตามกิจกรรมที่มีการดำเนินการนะคะ ซึ่งบางกิจกรรมมันก็จะควบรวมกันไป บางกิจกรรมมันก็แยกเดี่ยวก็เขียนรายงานมา ซึ่งในแต่ละกิจกรรมคุณก็ต้องใส่ข้อสรุปว่าสรุปแล้วเนี่ยกิจกรรมที่ใส่เข้ามาสามารถควบคุมความเสี่ยงได้หรือไม่อย่างไรนะคะ ก็จะแบ่งเป็นช่องๆอย่างนี้ถ้าแบ่งได้นะคะ ก็จะเห็นภาพชัดเจนก็จะเป็นเรื่องของเอ่อแบบติดตามปคห้าแล้วก็ปคห้าย่อยค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแบบปคห้าย่อยของแต่ละหน่วยงานที่ฝ่ายเลขาทำไว้นะคะ ใครใครอยากเห็นขอของตัวเองค่ะยกมือได้เลยค่ะ ไม่มีใครอยากเห็นของตัวเองเลยเหรอสลกสลกหูหน่วยใหญ่ อันนี้ค่ะก็จะเป็นการใส่ข้อมูลให้ทั้งหมดแล้วสิ่งที่ทางสลกต้องทำก็คือสถานะดำเนินการว่าติดดาวไหม ติดดาวนะไม่ไม่เอาติดดอย ติดดาวว่าดำเนินการเสร็จแล้วไหมถ้าเสร็จแล้วดำเนินการเสร็จเสร็จสิ้นตามระยะเวลาที่กำหนดก็ใส่ดาวถ้าดำเนินการเสร็จแล้วแต่ล่าช้ากว่าแผนก็ใส่เครื่องหมายถูกถ้าอยู่ระหว่างดำเนินการก็ใส่วงกลมนะขั้นตอนนี้ไม่ควรเป็นวงกลมแล้วนะคะควรจะต้องเป็นดาวหรือเครื่องหมายถูกนะคะหรือถ้าเป็นกากบาทก็คือตรงช่องนี้นะคะก็คือยังไม่ได้ดำเนินการเลยก็จะเริ่มเป็นปัญหาของของสลกค่ะ แล้วก็วิธีการติดตามก็เขียนว่าคุณมีวิธีการติดตามอย่างไร ถามถ้าให้คนรายงานรายงานโดยใช้เครื่องมือไหน แล้วก็สรุปผลการประเมินก็ดำเนินการอย่างไร ข้อคิดเห็นก็สรุปว่าคิดว่าการดำเนินการควบคุมที่มีอยู่ตอนนี้เหมาะสมเพียงพอหรือไม่ หรือควรเพิ่มเติมอะไรบ้างค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางสลกต้องใส่ก็คือช่องห้าและช่องหกค่ะ ใส่ข้อมูลให้พี่มา ก็จะจัดฟอร์มให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วสำหรับท่านที่เราเขียนว่าไม่มีนะคะ มันก็คือก็คือไม่มีเพราะว่าเหมือนท่านทำงาน perfect ครบถ้วนนะคะ <laughs> ปีปีหน้าขอให้เหลือบ้างนะคะ จะได้มีรายงานครบรอบหกเดือนสิบสองเดือนค่ะ เหมือนอย่างที่มีใครถามสักคนนะว่าถ้ามันเสร็จแล้วจะยังไงต่อ ก็จะมีเขตเขตแปดนะคะ เขตสิบที่อาจจะไปต้องทำแบบติดตามย่อยค่ะ เพราะว่า ท่านควบคุมเพียงพอเหมาะสมแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสลกเนาะสลกโอเคไหมคะ ไม่โอเคก็ต้องโอเคแล้วล่ะนาทีนี้ ค่ะ มีท่านไหนอยากดูของท่านไหมคะ หิวข้าวแล้วไปวาระถัดไปดีกว่า ก็จะเป็นวาระเอ่อ สองจุดสามจุดหนึ่ง นะคะ ควบไปเลยก็คือเป็นการจัดทำแบบ ติดตามปคห้าระดับสสกแล้วก็แบบติดตามปคห้าย่อยระดับสำนักศูนย์กองนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบแบบปคสี่ค่ะ แบบปคสี่ย่อยนะคะ ทางกตนก็ได้อธิบายให้ท่านทราบแล้วว่ามันมีห้าองค์ประกอบสิบเจ็ดหลักการนะคะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์ เขียนมาให้ทาง ฝ่ายเลขาทีนี้ฝ่ายเลขาก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลจากที่ท่านเคยทำส่งให้เรามาแล้ว เมื่อรอบปีที่แล้วก็จะเป็นฐานเขาทำฐานข้อมูลให้นะคะ ก็คือเราจะใส่เป็นช่องตัวอย่างให้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะใส่รายละเอียดประกอบช่องนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเพราะว่ามันเป็นหลักพื้นฐานแล้วก็ใส่รายละเอียดมาเพื่อ checklist ว่าท่านมีหรือไม่มี ถ้ามีก็ติ๊กว่ามีไม่มีก็ติ๊กว่าไม่มีค่ะ สำหรับถ้ามีก็เขียนว่าถ้ามีเนี่ยท่านได้มีการดำเนินการอะไรบ้าง ถ้าคิดไม่ออกแล้วก็มีตัวอย่างให้ท่านดู อย่าก๊อปอย่าก๊อปอย่างเดียวนะคะ พิมพ์เพิ่มเติมด้วยว่าเออได้ดำเนินการอะไรแล้วบ้าง ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ประมาณสิบเก้าหน้าเยอะหน่อยแต่ว่าแค่ติ๊กว่ามีแล้วไม่มีแล้วก็เขียนว่าดำเนินการอะไรบ้าง นะคะ อันนี้จะยกตัวอย่างของกพลให้ดูนะคะ อันนี้ทางเขตทางเขตเห็นสไลด์ชัดเจนใช่ไหมคะ
เห็นค่ะสอบถามนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ปคสี่เมื่อตะกี้เนี่ยค่ะคืออย่างระดับเขตนี้คือเขตหนึ่งแค่ใบเดียวถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ละเขตเขตหนึ่งทำมาหนึ่งชุด เขตสองทำมาหนึ่งชุดค่ะ แต่ละเขตทำมาเสร็จแล้วเนี่ยทางกพลจะรวมเป็นภาพรวมของของเขตค่ะ แล้วก็ยกขึ้นมาเป็นภาพรวมของสสกค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเพิ่มภาระหรืออำนวยความสะดวกให้นะคะ ก็คือเราพยายามใส่ตัวอย่างให้ดูว่าถ้าคิดไม่ออกในแต่ละ ในในแต่ละองค์ประกอบเนี่ย สิบเจ็ด หลักการมันคืออะไรบ้าง เราก็ยกตัวอย่างให้ท่านเห็น อันนี้จะยกตัวอย่างของกพลให้ดูนิดนึงนะคะ สมมติอย่างกพลเนี่ยค่ะองค์ประกอบที่หนึ่งในข้อสองเนี่ยบอกว่าหน่วยงานมีการจัดทำมาตรฐานของจรรยาบรรณ สองจุดหนึ่ง ก็คือมีข้อกำหนดเกี่ยวกับจริยธรรมเป็นลายลักษณ์อักษร มีการกำหนดข้อห้ามปฏิบัติในลักษณะที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งและการคอร์รัปชัน มีไหมกพลบอกมีค่ะ มีแล้วก็รายงานว่าเราได้ทำอะไรบ้าง ก็บอกว่าเนี่ยก็ทางหัวหน้ากพลก็มีการถ่ายทอดค่านิยมนะคะ โดยผ่านช่องทางสื่อสารให้เจ้าหน้าที่รับทราบผ่านทางการประชุมทางเว็บไซต์นู่นนี่นั่น มีการกำหนดจัดทำแผนปฏิบัติการนะคะ เราเราดูตัวอย่างจากช่องขวามือสุดนะคะ ยกเข้ามาแล้วก็พิมพ์เพิ่มเติม แล้วก็มีข้อสรุปสุดท้ายบอกว่า ถึงแม้เราจะมีข้อนี้นะคะ มีการถ่ายทอด มีการกำหนดกิจกรรม มีการประกาศนโยบาย แต่ว่าก็ยังไม่มีการดำเนินการในประเด็นไหนบ้าง ถ้าคิดออกก็ใส่เข้ามา แล้วก็คิดว่าปีหน้าก็จะมีการดำเนินการในเรื่องนี้ นะคะ ทุกท่านก็ติ๊กว่ามีไม่มีมีไม่มี แล้วก็ใส่คำอธิบายเพิ่มเติมให้เราโดยอาศัยตัวอย่างจากช่องทางขวามือที่ให้ มาเป็นไกด์แนวทางในการเขียนนะคะ และสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวทางเราจะสรุปรวบรวมให้ แล้วตอนส่งกพลนะคะ ช่องตัวอย่างดำเนินการไม่ต้องส่งให้เรานะคะ ส่งเฉพาะช่องหนึ่ง สอง สามค่ะ ฟอร์มแล้วก็จัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเอกสาร เอ่อที่เราส่งลิงก์ไปให้ ทุกท่านมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะสำหรับแบบฟอร์มนี้ อย่าโทรมาถามแล้วนะ โอเคไหมคะ โอเคไหม เขตโอเคไหมคะ กับฟอร์มนี้
ค่ะเป็นผลดำเนินงานเฉพาะปีนี้ปีเดียวใช่ไหมคะไม่เอาแบบสะสมอะไรมาใช่ไหมคะ
พี่พี่ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะไม่ทราบว่าผลดำเนินงานที่เราประเมินตรงเนี้ยค่ะคือเป็นปีต่อปีใช่ไหมคะไม่เอาแบบสะสมมาในอดีตใช่ไหมคะเอาเฉพาะปีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันใช่ไหมคะ
พี่ได้ยินไม่ชัดเลยอะค่ะ พิมพ์พิมพ์มาในช่องแชทได้ไหมคะ เดี๋ยวพี่ตอบให้ตอนหลัง
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ในที่ประชุมมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ นี่คือแบบฟอร์มที่ท่านต้องทำส่งเรานะคะ ถ้าใครส่งตัวอย่างมานี่เราจะรายงานที่ประชุมนะ ทุกท่านโอเคนะคะสำหรับแบบปคสี่นะคะ ก็ดำเนินการจัดทำ ตอบในช่องหนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็จัดมาเป็น format ใส่หัวมาว่าเป็นหน่วยงานไหนรายงาน
ขออนุญาตค่ะ จากทเจ็ดค่ะ
ก็ใส่หัวมานะคะ ว่าตัวอย่างไม่ต้องใส่นะคะ ก็ใส่ชื่อสำนักกองมาเป็นรายงานประเมินการควบคุมภายในสำหรับระยะเวลาสิ้นสุดเท่าไหร่ แล้วก็รายงานช่องนี้มาเท่านั้นนะคะ ช่องตัวอย่างไม่ต้องส่งเรา หัวก็พิมพ์ว่าแบบปคสี่ย่อยนะคะ จึงเสนอที่ประชุมเพื่อโปรดทราบนะคะ
ขอขออนุญาตค่ะ ไม่ทราบได้ยินไหมคะ
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะเออน็อตครับช่วยบอกข้างหลังได้ไหมว่าตรงเนี้ยว่ามันได้ยินไม่ชัดเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอจัดการเรื่องเสียงแป๊บหนึ่งค่ะเมื่อสักครู่ที่ถามลองลองลองเทสเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ จากทอเจ็ดค่ะ ไม่ทราบได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
ได้ยินชัดแล้วค่ะ
จะรบกวนถามนิดนึงอะค่ะ อย่างในกรณีที่ให้เราให้เราตอบ เราเราจำเป็นจะต้องเอาทุกกรณีในตัวอย่างมาตอบไหมคะ
ไม่จำเป็นค่ะ เราเป็นไกด์แนวทางให้ทราบเฉยๆค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
หรือจะเพิ่มนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่ที่ขอให้พิมพ์ช่องช่องช่องในช่องแชทอะค่ะ ถามมาได้เลยค่ะ ได้ยินชัดแล้วค่ะ
เราจะประเมินเฉพาะในผลการดำเนินการเฉพาะปีหกเจ็ดเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาก็คือดำเนินการทั้งปีของปีหกเจ็ดเนี่ยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมีไม่มีอย่างไรค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ โอเคกับแบบปคสี่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดำเนินการจัดส่งตามรอบระยะเวลานะคะ ต่อไปก็จะเป็นตารางใหม่ที่ทุกท่านไม่เคยจัดทำนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของตารางสรุปปัจจัย เออตารางสรุปความเสี่ยงค่ะ หน้าตาก็จะคล้ายๆแบบปคนะคะ ช่องหนึ่งก็จะเป็นภารกิจของท่าน แล้วก็เป็นการใส่มาความเสี่ยงที่มีอยู่ ก็คือความเสี่ยงที่ท่านเห็นน่ะ วิเคราะห์มาแล้วก็ใส่โอกาส ผลกระทบ แล้วก็วิเคราะห์ค่าคะแนนออกมา แล้วก็คำนวณเป็นค่าระดับความเสี่ยง ซึ่งทางกตนก็ได้อธิบายท่านแล้วว่า โอกาสของสสกเนี่ยได้กำหนดไว้อย่างไรบ้างเอ่อแล้วก็ผลกระทบเนี่ยกำหนดค่าคะแนนไว้ที่เท่าไหร่ แต่ว่าทีเนี้ย ภาพที่สสกกำหนดไว้มันคือภาพใหญ่ของกระทรวง จริงๆ ถ้ามองไประดับส่วนงานย่อยเนี่ยมันอาจจะใหญ่ไป ท่านอาจจะต้องมีการ กำหนด โอกาสหรือผลกระทบในระดับหน่วยงานของท่านเพิ่มเติมเข้ามาว่าถ้าสำหรับกนผหรือสลกแล้วเนี่ยถ้าโอกาสเนี้ยท่านให้ค่าคะแนนนี้ประมาณเท่าไหร่เหมือนกับทำเป็นกรอบของท่านไว้เองเป็นฐานข้อมูลให้อนุชนรุ่นหลังที่มาทำต่อเนี่ยเป็นฐานในการคิดคำนวณนะคะแต่ไม่ต้องส่งกพลแต่ว่ามีไว้ในมือ โดยใช้กรอบของสสกเป็นฐานในการวิเคราะห์คะแนนว่าโอกาสถ้าประมาณเท่านี้เราให้สามถ้าประมาณเท่านี้เราให้สองแล้วก็ผลกระทบค่ะ หรือถ้าท่านคิดว่ากรอบของสสกโอเคก็ใช้กรอบของสสกแต่คิดว่าถ้าเกิดมันใหญ่ไปเนี่ยก็จัดทำระดับย่อยลงมาโดยใช้สสกเป็นกรอบแล้วก็ in hand ของท่านไว้สำหรับวิเคราะห์ภายใน นะคะทีนี้ตารางสรุปความเสี่ยงเนี่ยทางกพลก็ทำฐานข้อมูลไว้ท่านเช่นกันค่ะก็คือ ไม่แน่ใจทุกท่านจะดูแล้ว ปวดหัวหนักกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้เรายกตัวอย่างของกพลนะคะก็คือกพลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีทั้งหมดสี่ภารกิจหลักโดยในแต่ภารกิจเนี่ยเราจะมีกระบวนงานอย่างภารกิจแรกเนี่ยเรานำเสนอ เราเนี่ยเสนอแนะคำปรึกษาให้แก่เลขาธิการนะคะเราก็จะมีอยู่สามกระบวนงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนพัฒนาองค์กรการทำตัวชี้วัดแล้วก็เรื่องของการปรับโครงสร้างองค์กร ทีนี้พอเรามาดูภารกิจหนึ่งใช่ไหมคะเราก็ไปกดที่ชีตหนึ่งก็จะเป็นภารกิจที่หนึ่งว่าเรามีข้อเสนอแนะให้กับ เอ่อ อันนี้ค่ะภารกิจที่หนึ่งก็คือเรามีการให้คำเสนอแนะแก่ท่านเลขาธิการโดยมีวัตถุประสงค์อะไรก็ใส่ไป กระบวนงานแล้วคือแผนพัฒนาองค์กรความเสี่ยงก็มาวิเคราะห์ว่าความเสี่ยงที่เราจะวิเคราะห์ปีนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างตรงสีแดงตรงนี้ที่ใส่คือฐานข้อมูลที่เรารายงานเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะก็อาจจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นเอามาใส่แบบที่น้องกนผถามว่าเราสามารถเอาความเสี่ยงของเดิมมาใส่ได้ไหมก็คืออันนี้เป็นฐานข้อมูลเดิมเอามาใส่ หรือว่าถ้ามีอะไรที่มันใหม่ก็ใส่เข้ามา แล้วเราก็มาใส่ค่าคะแนนโอกาสว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราให้โอกาสต่ออันเนี้ยให้กี่คะแนน ให้ค่าผลกระทบเป็นเท่าไหร่แล้วก็เอาค่า โอกาสแล้วก็ผลกระทบเนี่ยมาคูณกันกลายเป็นค่าคะแนนก็เราก็จะรู้ว่าความเสี่ยงตรงนี้มันอยู่ที่ระดับ เอ่อต่ำปานกลางสูงหรือสูงมากรู้สึกสสกจะแบ่งไว้สี่ระดับค่ะก็คือคูณกันแล้วเนี่ยได้ค่าคะแนนเท่าไหร่และจะตกอยู่ใน range ไหน range ที่ระดับความเสี่ยงต่ำไหมปานกลางสูงหรือสูงมาก อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการวิเคราะห์ค่ะพอเราทำอันนี้เสร็จเนี่ย เราก็จะรู้ว่าในแต่ภารกิจเนี่ยเรามีความเสี่ยงอะไรโดยเราเอากระบวนงานมาจับเพื่อให้ท่านดูว่าเนี่ยเราวิเคราะห์ครบทุกกระบวนงานแล้วนะไม่มีกระบวนงานไหนตกหล่น แล้วก็คำนวณค่าคะแนนมาสำหรับค่าคะแนนที่อยู่ในระดับปานกลางถึงสูงแล้วก็สูงมากเนี่ยเราก็จะยกเข้ามาใส่ในแบบปคห้าก็เดี๋ยวจะอธิบายในวาระถัดไปนะคะนี่คือวิธีการทำตารางสรุปความเสี่ยงค่ะ ซึ่งทางฝ่ายเลขาก็ได้จัดทำฟอร์มนี้ให้กับทุกศูนย์สำนักแล้วด้วยค่ะมีท่านไหนอยากเห็นของตัวเองไหมคะ ยกมือได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเป็นท่านแรกอธิบายเราจะอธิบายตารางให้ท่านดูค่ะ ไม่มีใครอยาก
ขออนุญาตค่ะวิทยากรคะ
ค่ะ
ค่ะไอตารางที่ประเมินความเสี่ยงตรงนี้ค่ะที่เราแยกเป็นให้เห็นเป็นกระบวนงานด้วยใช่ไหมคะตามภารกิจเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เวลาเราประเมินความเสี่ยงนี่คือ จะต้องแยก รายกระบวนงานเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ใช่ค่ะและแยกเราวิเคราะห์รายกระบวนงานแต่เวลาเราเขียนในปคห้าเนี่ยเราก็เอาความเสี่ยงเนี้ยไปใส่อยู่ภายใต้ ภารกิจหลักอะค่ะ
แบบกรุ๊ปอีกทีนึง
ใช่
โอเคค่ะ ก็คือขั้นตอนในใน Excel อันเนี้ยที่เปิดอยู่เนี่ยค่ะ ให้เราวิเคราะห์แยกกระบวนงานก่อน
ค่ะ ใช่ จะได้วิเคราะห์ให้ครอบคลุมครบทุกกระบวนงานที่เราดูอยู่เพราะบางเพราะบางหน่วยงานเนี่ยเอ่อหนึ่งภารกิจมีห้ากระบวนงานคุณวิเคราะห์มาแค่สามอาจจะยังไม่ครอบคลุมอันนี้ก็เหมือนแค่แสดงให้เห็นว่ามีการวิเคราะห์ครบแล้วนะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นกระดาษทดไม่ต้องส่งกพลค่ะเก็บไว้เป็นหลักฐานเผื่อกตนอยากดู <laughs> ก็ส่งให้กตนดูได้ว่าเนี่ยฉันทำครบทุกกระบวนงานเลยนะแต่ความเสี่ยงมันมีเท่านี้ ค่ะ โอเคไหมคะอ่ะค่ะ โอ้ยมีกนผอยากดูแล้ว อันนี้เหมือนเป็นกระดาษทดให้เฉยๆนะคะก็คือจะไปทำในฟอร์ม Word หรือฟอร์มอะไรก็แล้วแต่สะดวกท่านนะคะพอดีส่งลง Excel เพราะว่ามันสามารถพิมพ์ข้อมูลได้กว้างนะคะอย่างกนผค่ะภารกิจของกนผเนี่ยก็จะมีเยอะมากมีทั้งหมด หกภารกิจนะคะในแต่ภารกิจเนี่ยก็มีอย่างอันแรกเนี่ยมีทั้งหมดสี่กระบวนงาน ทีนี้เรามาดูที่ที่ภารกิจ เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะเราก็ใส่ให้ไว้แล้วว่าท่านมี ภารกิจที่หนึ่งเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยท่านมีอยู่สี่กระบวนงานซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่ฝ่ายเลขาสกัดข้อมูลมาก็คือท่านวิเคราะห์ในส่วนของภารกิจที่สามภารกิจที่สี่ไว้ แต่ว่าภารกิจที่หนึ่งที่สองเนี่ยไม่ได้วิเคราะห์ความเสี่ยงไว้อาจจะเพราะว่ามันเป็นการจัดทำแผนรอบสี่ปีก็เลยไม่มีความเสี่ยงอะไรประมาณนี้แต่นี่ก็คือให้เห็นความครอบคลุมว่าเรามีการวิเคราะห์ความเสี่ยงครบทุกกระบวนงานแล้วนะส่วนความเสี่ยงที่ใส่คือสิ่งที่ทางท่านรายงานมาเมื่อปีที่แล้วค่ะเป็น backup ข้อมูลไว้เฉยๆเหมือนที่น้องถามตอนแรกว่าเราสามารถดึงความเสี่ยงเดิมมาใส่ได้ไหมก็ใส่เข้ามาแล้วก็นอกจากนั้นเราใส่การควบคุมภายในที่เคยทำไว้ให้ด้วยแล้วก็อาจจะเอาของเดิมมาใส่แล้วก็มีการปรับปรุงข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็จะประมาณนี้สิ่งสำคัญก็คือเรากำหนดค่าโอกาสและคะแนนและค่าโอกาสแล้วก็ผลกระทบเนี่ยเป็นเท่าไหร่เพื่อที่จะมาวิเคราะห์ว่าสรุปแล้วเนี่ยค่าคะแนนที่ O คูณ I แล้วเนี่ย ผลที่ได้เนี่ยความเสี่ยงมันอยู่ในระดับอะไรต่ำปานกลางสูงหรือสูงมากถ้ามันอยู่ในระดับปานกลางสูงถึงสูงมากเนี่ยก็หยิบยกขึ้นมาทำแผนทำแผนปคห้าต่อค่ะ ประมาณนี้ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ คือตรงสีแดงนี่เป็นแค่ฐานข้อมูลนะคะเป็น backup ข้อมูลให้มันรู้ว่าปีที่แล้วเรารายงานอะไรเข้ามาค่ะ ตารางนี้ย้ำนะคะไม่ต้องส่งนะคะ ถือ in hand ไว้กตนหรือใครเรียกขอดูก็มีส่งค่ะ ค่ะทุกท่านรับทราบนะคะมีไม่มีประเด็นคำถามเพิ่มเติมขออนุญาตไป วาระ สองจุดสามจุดสี่ นะคะเป็นวาระสุดท้ายค่ะ ก่อนที่เราจะไปกินข้าวกัน ก็จะเป็นแบบปคห้าย่อยนะคะก็จะเป็น สืบเนื่องจากตารางตารางสรุปความเสี่ยงเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแบบปคห้าย่อยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ที่ทางกตนรายงานมามีแต่เก้าช่องมีแค่เก้าช่องทางกพลขอช่องที่สิบด้วยค่ะ ก็คือหลังจากที่เราใส่ภารกิจวัตถุประสงค์แล้วใช่ไหมคะความเสี่ยงที่เราวิเคราะห์ได้เมื่อกี้นี้ที่มีทางเขตถาม ก็คือเราก็ความเสี่ยงสรุปทั้งหมดเนี่ยมาใส่ในช่องนี้ค่ะช่องที่สี่ ผนวกกับการควบคุมภายในที่มีอยู่ทั้งของเดิมแล้วก็ของที่คิดใหม่เข้ามา แล้วก็ท่านมาวิเคราะห์กันต่อค่ะว่า ความเสี่ยงที่คุณคิดว่ามันอยู่ในระดับที่สูงหรือปานกลางหรือสูงมากเนี่ย เอ่อ เมื่อพิจารณาการควบคุมภายในที่มีอยู่แล้วเนี่ยคิดว่า มันเพียงพอเหมาะสมหรือไม่ ถ้าเพียงพอก็เขียนว่าเพียงพอค่ะ เพราะอะไรว่าทำไมถึงเพียงพอสามารถควบคุมความเสี่ยงได้อย่างไรถ้าไม่เพียงพอควรจะต้องมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเหลือเหลือความเสี่ยงอะไรแล้วก็มีกิจกรรมควบคุมภายในอะไรเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่หน่วยงานนะคะหน่วยงานส่วนภายในของท่านนะคะไม่เอาชื่อสำนักนะคะเพราะรู้แล้วว่าสำนักส่งมาขอเป็นส่วนย่อยข้างในนะคะแล้วก็กำหนดระยะเวลา ซึ่งบางกิจกรรมมันอาจจะดำเนินการทั้งปีบางกิจกรรมอาจดำเนินการแค่สามเดือนก็ใส่ระยะเวลาที่เหมาะสมเข้ามาส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยขอให้ท่านใส่มาค่ะหลังจากที่ท่านวิเคราะห์แล้วเนี่ย ความเสี่ยงที่ท่านยกมาเนี่ยมันอยู่ในระดับปานกลางสูงหรือสูงมาก เพื่อที่ฝ่ายเลขาเนี่ยจะได้นำเสนอคณะกรรมการพิจารณาค่ะว่าถ้ามันมีความเสี่ยงสูงมากแต่ท่านวิเคราะห์การประเมินควบคุมภายในแล้วท่านบอกเพียงพอเหมาะสมอาจจะต้องมีการขอให้ชี้แจงว่าทำไมถึงเพียงพอเหมาะสมทำไมถึงไม่มีการควบคุมต่อไม่มีความเสี่ยงเหลืออยู่เลยหรือ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวทางกพลก็จะรวบรวมทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวจัดทำเป็นแบบติดตามให้ท่านกรอกข้อมูลอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคไหมคะสำหรับแบบปคห้าย่อยนะคะ คือสำหรับปีนี้ หน่วยงานไม่ต้องจัดทำแบบปคห้าสสก ท่านส่งแบบปคห้าย่อยมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นแผนของสสกขึ้นมาให้ค่ะ ก็คือช่องที่สามก็เป็นใช้ของเดิมช่องที่สี่ช่องที่ห้าช่องที่สี่เนี่ยเอามาจากตารางสรุปความเสี่ยงเมื่อสักครู่นี้โดยเลือกโดยคัดเลือก เอ่อโดยคัดเลือกความเสี่ยงที่มันอยู่ระดับสูง สูงมากสูงแล้วก็ปานกลางนะคะขอสามระดับต่ำไม่ต้องส่งก็ได้จะได้ลดภาระท่านในเรื่องของการวิเคราะห์นะคะ อาจจะขัดใจกตนแต่ถูกใจน่าจะถูกใจคนทำนะคะ เราเอาเฉพาะปานกลางสูงสูงมากมาใส่ในตารางนี้นะคะ แล้วก็ใส่ระดับความเสี่ยงให้เราด้วย ไม่ต้องใส่ค่าคะแนนค่ะใส่แค่ว่าสูงสูงมากปานกลางค่ะ แล้วก็วิเคราะห์ความเสี่ยงก็ที่ต้องคิดเพิ่มก็คือช่องหกค่ะ ว่าเพียงพอเหมาะสมหรือไม่ ไม่เพียงพอยังเหลือความเสี่ยงอยู่ความเสี่ยงคืออะไร แล้วก็การปรับปรุงการควบคุมภายในที่มีอยู่ จะมีวิธีการอะไรเพิ่มเติมมาเพื่อควบคุมความเสี่ยงนี้ค่ะ นี่ก็คือการจัดทำแบบปคห้าย่อยนะคะ ของศูนย์สำนักกอง รายละเอียดก็จะตามเอกสารแนบวาระที่ สองจุดสามจุดสี่ นะคะ อยู่ในลิงก์เอกสารประกอบการประชุม อยู่ในโฟลเดอร์นะคะ ชื่อโฟลเดอร์เอกสารประกอบการประชุมนะคะ เผื่อบางท่านจะหาไม่เจอ ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ เที่ยงครึ่งแล้ว ทำได้เนาะ อย่าโทรมาถามเรานะ ทางเขตมีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะ ก็จะเป็นหน้าสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของกำหนดการส่งนะคะ ก็คือแบบที่ต้องก็คือสรุปนะคะ ระดับส่วนงานย่อยเนี่ย แบบที่ท่านจัดทำต้องจัดทำนะคะ ก็คือตารางสรุปความเสี่ยงเพื่อมาทำแบบปคห้าย่อย ย้ำว่าไม่ต้องส่งนะคะ แต่ต้องมีนะคะเผื่อ ทางกตนหรือใครจะเซอร์ไพรส์ขอไปดูว่าเอ๊ะความเสี่ยงควบคุมภายในที่มามันมาจากไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบที่ท่านต้องทำจัดส่งกพลนะคะ ก็คือระดับส่วนงานย่อยก็คือแบบติดตามปคห้าย่อยรอบ สิบสอง เดือนนะคะ ซึ่งเราก็ได้จัดทำแบบฟอร์มให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบปคสี่ย่อยตาม template ที่เราส่งให้ท่านดูให้ตามที่เราใส่ไว้ให้ในลิงก์นะคะ แล้วก็แบบปคห้าย่อย นะคะ ที่ต้องจัดทำซึ่งมาจากตารางสรุปความเสี่ยงเมื่อสักครู่ ระดับสำนักแล้วก็ระดับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ ระดับใหญ่เนี่ยก็คือจัดทำแบบติดตามปคห้านะคะ รอบ สิบสอง เดือน ซึ่งไฟล์เนี่ยก็อยู่ในวาระ สองจุดสอง นะคะ กำหนดส่งนะคะ สิบ ตุลานะคะ มีเวลาทำประมาณเดือนหนึ่งนะคะ สิบ ตุลา ขออนุญาตว่า ส่งส่งตรงเวลานะคะ เพราะว่าทางฝ่ายเลขาต้องอ่านตาแตกเลยค่ะ เพื่อที่จะสรุปผลขึ้นมาเป็นภาพรวมของสำนักงาน ให้ฝ่ายเลขานิดให้เวลาฝ่ายเลขานิดนึงนะคะ ได้สรุปผลและนำเสนอกรรมการค่ะ ซึ่งเราคาดว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการประมาณต้นเดือนธันวานะคะ แล้วก็กลางเดือนก็จะส่งข้อมูลให้กับทางกตนแล้วก็ทางกระทรวงต่อไปค่ะ สิบ ตุลานะคะ เน้นย้ำ สิบ ตุลา ค่ะ
สอบถามค่ะปคห้าแบบติดตามบคห้าย่อยรอบสิบสองเดือนเนี้ยค่ะเขตที่รอบหกเดือนเขาเขาปิดเขาอะไรนะคะเขารายงานครบไปแล้วอะค่ะยังต้องรายงานซ้ำไหมคะ โดยใช้ข้อมูลเดิม
เอ่อ ไม่ไม่ต้องรายงานค่ะแล้วพี่มีเป็น record ไว้แล้วด้วยว่าจะมีอยู่สองสำนักที่ปิด job เรียบร้อยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะจึงเสนอที่ประชุมเพื่อโปรดทราบแล้วก็ดำเนินการเอ่อกรอกแบบฟอร์มตามที่ฝ่ายเลขาเสนอนะคะ แล้วก็ทางฝ่ายเลขาจะจัดทำหนังสือเป็นทางการเพื่อ ขอให้จัดส่งข้อมูลทางกพลต่อไปค่ะ